ผู้ใหญ่ไม่อยู่นะเนี่ยผู้ใหญ่อยู่ก็จะได้คุยกันได้เพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่อง
ผู้ใหญ่ไม่อยู่
ไอ้ความรู้สึกมันก็ดีอ่ะ
ครับ
นะมันก็ดีดีก็ให้บ้านละ3 ต้นเนี่ย
ครับ
คือว่าให้กินแต่เฉพาะ ไอ้ในบ้าน
ครับ
ห้ามมาออกนอกบ้าน
อื
กินแล้วทำ
ม
แต่ว่าก็คือกินแล้วก็ทำงานอะไรเงี้ยมันก็ดีอ่ะ
งาน
ครับ
นะแต่ไอ้การข้อมูลที่ทางรัฐเขานั่นมาตอนนี้ข้อมูลผมที่เขามาประชุมผมไม่ได้อยู่
อืม ครับ
ผมก็ไม่ค่อยรู้ที่ข้อมูล
ครับ
นะ
แต่ว่าเขาให้ปลูกได้
3 ต้น
บ้านละ3 ต้น
บ้านละ3 ต้น
อืมแล้วเขามีการบอกไหมครับว่าห้ามจำหน่ายหรือว่าเอาออกนอกเวลาเราไปทำงานเนี่ยเอาออกไปกินได้ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้
เอาออกไปกินไม่ได้
พกได้ก็นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยปิด
อืม
ให้เฉพาะในหมู่ในบ้านเนี่ยอ
ครับ
อกนอกหมู่ก็ไม่ได้พื้นที่นอกพื้นที่ก็ไม่ได้
อืม อ๋อนอกพื้นที่ไม่ได้
ไม่ได้ถูกจับ
ขายได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ขายไม่ได้
ขายก็ไม่ได้ อืมแล้วมีใบเขาเรียกใบ แบบมันเป็นใบประกาศนียบัตรหรือว่าเป็นใบ อ่าอนุญาตมาไว้ที่บ้านเราเลย
เดี๋ยวเขามีใบตัวนี้มาให้
ครับ
นะคือว่าที่นี่เป็นผู้นำร่อง
อ๋อเป็นหมู่บ้านนำร่อง
หมู่เนี่ยนี่เนี่ย
ในการปลูกต้นกระท่อม
ครับผม
ของจังหวัดปทุมธานีเราเนี่ยนะ
มีหมู่เดียวแหละ
อืม นี่หมู่เดียว
หมู่นี้หมู่เดียว
แล้ว ตอนนี้มีประชาชน เขา มาไอ้นี่เยอะเยอะเยอะไหม
มีมาประชุมอะไรเงี้ยมามี
อื ม
ไอ้บางคนก็อย่างว่าแหละเขาก็มาออกความคิดเห็นว่า ลูกบ้านบางคนก็อยากจะได้มากกันนี่อะไรเงี้ย
ครับ
นะตอนนี้ทางกฎหมายทางนี้ก็ไม่ให้ให้แค่นี้
ครับ
ถ้าเกินจากนั้นเขาก็จับ
อืมแต่ก็ปลูกได้แค่ต้นบ้านละ3 ต้น
3 ต้น
อ๋อแต่ว่าห้ามจำหน่าย
ห้ามจำหน่าย
แต่เอาไว้กินได้
เอาไว้กินได้
อืมแล้วว่าเวลา เราไปทำงานก็ พกได้
พกได้เอาไปได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่าง
นิดๆหน่อยๆ
แล้วก็เดี๋ยว
อืม
เวลานั่นเดี๋ยวเขาจะมาตีบาร์โค้ดตามต้นอ่ะ
อืมอ๋อมีบาร์โค้ดด้วย
มีเขาจะมาตีตามต้นตามต้นตามต้น
อืมอืม
เห็นมีไอ้ยักมีไอ้นั่นมาเนี่ยมีเสื้อแบบเขามีคณะกรรมการตั้ง10 กว่าคนเนี่ย
ครับ
เนี่ย
อ๋อครับ อ๋อนี่แหละครับ แต่บ้านลุงก็มีแค่3 ต้นนะ
53
หนึ่งสองสาม
ทำเสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะทำคิวทำอะไรถามว่า อีกนานไหม